อันนี้คือวิธีการขยายรากผักหวาน เราจะ ขุด หารากเจอรากผักหวานแล้วเราก็จะสับยกรากผักหวาน เงียนขึ้นมาเป็นแนวตั้ง ที่นี่เราก็เอาดินหนุนโคนรากผักหวานให้เป็นแนวตั้งพอตั้งตรงเสร็จ เราจะหาขวดโค้ก หรือกระบอกไม้ไผ่ บอกไม้ไผ่นี่จะหายากขวดโคกจะหาง่าย ที่นี่กระบอกไม้ไผ่นี่เราจะมา ครอบลงรากผักหวาน ครอบไว้อย่างนี้แล้วก็เอาดินกบ ที่นี่เวลาลดน้ำอาทิตย์หนึ่งเราจะลดน้ำครั้งหนึ่ง 1 เดือนผ่านไปที่ทำรากผักหวานไว้ มันจะแตกยอดแบบนี้ นี่คือรากผักหวานที่เรา ทำไว้ครั้งก่อน ประมาณ1 เดือน 1 เดือนเนี่ยจะออก จะแตกยอดแบบนี้ ถ้ารากใหญ่หน่อย ก็จะได้3 4 5 6 ยอด ถ้าเล็กลงมาก็จะได้3 ยอด 4 ยอด เดือน2 เดือนผักหวานจะได้ ยาวประมาณ 50-80 เซน การขยายรากผักหวานนี่คุ้มค่ามาก